ที่นี่คุณจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆแบบนี้ ที่นี่ทำให้เราได้เห็นควายเล่นน้ำเป็นครั้งแรกในชีวิต
มอ
แล้วทำยังไงจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ล่ะ ไปดูกัน อย่างแรกเลยต้องตื่นตี 5ค่ะ นี่คือห้องพักของเราที่ Canal Village Pakpra จังหวัดพัทลุงนะคะ
ที่
ทริปนั่งเรือดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโรงแรมนี้ รอบเรือตอนเช้านะคะ จะเริ่มประมาณตี 5:45นะคะ แล้วกลับมาฝั่งประมาณ8โมง
สองสามไปนั่งเรือกัน
ไปนั่งเรือกัน เย้เธอพี่กันแล้วนะ <laughs> ไปกันต่อ
พร้อมแล้วไปกัน
นั่งเรือไปสักพักนะคะ ไม่ไกลมากประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็จะเริ่มเห็นแสงส้มๆแล้วก็คือตอนนี้เป็นเวลาก่อน6โมงเช้านะคะ ที่ที่นกเกาะอยู่ตรงนี้ก็คือเรียกว่ายอนะคะ ยอเป็นอุปกรณ์หนึ่งในการใช้จับหาปลาของคนที่นี่กันเนาะ นี่คือเวลาตี 5:55เป๊ะนะคะทุกคน คือแสงส้มๆเนี่ย คือแสงอาทิตย์ที่บอกว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนั่นเอง สวยมาก แต่นี่คือยังไม่ใช่จุดพีคสุดๆนะคะ รอชมต่อไป จุดชมวิวจริงๆก็คือหลังสะพานนั่นเองค่ะ ก็จะมียอที่ยกอยู่ ในจุดๆนี้เนี่ยเขาจะดับเครื่องยนต์นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ชมวิวแล้วก็อยู่ในความเงียบสงบด้วยค่ะ การที่จะเห็นแสงแบบนี้นะคะ ต้องเป็นวันที่ฟ้าค่อนข้างเปิดนิดนึง วันนี้เราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์แบบนี้ คือไม่ได้มีทุกวันนะคะ
ไหนได้กุ้งเหรอ
ตัวเล็กๆ
มีปลาด้วย อ้าวนั่นน่ะอุ้ย
และนี่ก็คือกลุ่มฝูงควายนะคะ ที่กำลังหาอาหารอยู่ และนี่คือเราเองค่ะ ไม่ใช่ควาย นี่คือเกาะกลางทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะคะ หรือเขาเรียกว่าแหลมดินนั่นเอง ก็คือสวยแปลกดีอะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นั่งเรือแล้วก็โชคดีอีกแล้ว ได้เจอกับฝูงน้องควาย ที่ดำน้ำปริ่มมาก คือน้องเนี่ยกำลังว่ายไปไหนไม่รู้แต่ว่ารู้แต่หาอาหารกินแน่นอน breakfast in ทะเลน้อยนั่นเอง
กินสายบัวเหรอ
น้องคนนี้กำลังหม่ำใส่บัวอย่างอร่อยอร่อย นั่งเรือชมวิวเพลินๆผ่านไปสักพักก็กลับมาที่พักนะคะ เป็นเวลาเกือบ8โมงอันนี้วิวมุมสูงจากที่พัก Canal Village Pakpra นะคะ แล้วก็หิวมากกินขนมจีนไก่ทอดข้าวต้มนิดหน่อยเป็นอาหารรองท้องนะคะ มาถึงตรงนี้หลายๆคนคงอยากทราบว่าราคาที่พักเท่าไหร่ ตกคนละ 1,000 บาทนะคะ รวมอาหารเช้า มีสระว่ายน้ำด้วย แล้วก็กิจกรรมทางเรือที่ไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คือแยกเป็น 1,200 บาท เหมาเรือนะคะ แต่ห้องพักเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากทุกคน คือโรงแรมนี้อาจจะไกลจากตัวเมืองหน่อย แต่ว่าคุ้มค่าที่จะมาพักนะคะ